ทุกคนเช้านี้สวัสดีนะคะ นี่ก็ตื่นเช้าที่สุดแล้วนะ ทีนี้แม่จะมากินไอ้นี่ แต่ว่ากินอันนี้ไปสักหน่อยนะ จะมาฟังข่าว ข่าวไอ้ฝรั่ง <laughs> ฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทยครั้งแรก จะไปเที่ยวเกาะเต่าจะมาสุราษฎร์นี่แหละ แต่ทีนี้มันใช้คำว่าเต่าเต่า แล้วเขาก็เลยพาไปนู่น พา พาไปดอยเต่า เวรกรรม <laughs> เดี๋ยวมาฟังกัน เอ๊ะมันยังไงวะ จะมาเที่ยวเกาะกับดอยมันก็หา มันมันก็คนละคำ <laughs> จะไปเที่ยวเกาะเต่าไปถึงดอยเต่า โอ้ยตื่นมากอะไรหัวรุนมัน จะไปเที่ยวดอยเต่าจะมาเที่ยวเกาะเต่าไปถึงดอยเต่า คือเขามาครั้งแรกไง เขาเขาไม่รู้ว่าทางไปไหน อืม แต่ว่าไอ้คนที่พาไปนะทำไม คนที่แนะนำเขาอะทำไมแนะนำไปดอยวะ ไม่เข้าใจ เดี๋ยว อืม อันนี้มันก็คือ ต้มข่าไก่นะทุกคน แม่จะลองกินต้มข่าไก่ใส่ ใส่ขนมจีนดู มันสิแซ่บบ่ล่ะ เช้าเช้าก็กินแบบนี้ ลูกกบมันตื่นแล้วแหละ แล้วมันไปนอนต่อ ลูกกบเขาเป็นคนที่นอน คือเข้าใจเลยนะ คนเรามันแก่แล้วไง มันแก่แล้วมันจะนอนไม่ค่อยหลับ เพราะเรานอนมาทั้งชีวิตแล้วหรือเปล่า เอาไป เดี๋ยวแม่จะลองกินดู เดี๋ยวค่อยเปิดข่าวให้ฟังว่า จะมาเที่ยวเกาะเต่าแล้วไปถึงดอยเต่า โอ้ยอยากมาเว้ย เดี๋ยว อันนี้แกงข่าต้มข่าไก่กินกับขนมจีนมันจะเป็นจังน้ำหรือสีห่อนจังไฟวะ เออ มันก็คืออยู่แหละ คืออยู่ คืออยู่ลูก อืม คืออยู่ ถ้าใครเป็นโรคกระเพาะเป็นกรดไหลย้อนให้กินแบบนี้ อย่ากิน อย่ากินรสจัด ถ้ากินรสจัดท้องมันจะอืด เพราะว่าข้างนั้นเป็นแผลไง กินแบบนี้ถูกต้องอ่ะ อืม คืออยู่ คืออยู่ แซ่บ อืม อืม ข้าวข้าว อร่อยดีอ่ะ อืม อร่อยแบบอบอุ่น อืม เดี๋ยว โอ้เลยนะทุกคนเนี่ย อืม มานั่งเลยลูก แม่แม่ทำน้ำมะนาวให้แล้ว เดี๋ยวจะให้พา แม่ทำคลิปอยู่ แล้วทุกคนแม่จะพาฟังข่าวว่าฝรั่งมาจากมากรุงเทพมาประเทศไทยครั้งแรกเขาจะไปเที่ยวเกาะเต่า แต่คนที่พาไปพาไป <laughs> ดอยเต่า <laughs> เดี๋ยวมาฟังกันค่ะ <laughs>
ชาวฝรั่งเศส
อืม
มาคุยกับคนขับรถ
อืม
เอ่อ where do you go เกาะเต่า
เออ
เกาะเต่าอยู่จังหวัดไหน
สุราษฎร์ไง
เฮ้ย อยู่เชียงใหม่
บ้า
เกาะเต่าที่ไหนอยู่
เกาะเต่าอะไรอยู่เชียงใหม่
เกาะเต่าอยู่สุราษฎร์
อ่า
คนขับไปส่งดอยเต่าเชียงใหม่ครับ
เอ้า
Tomorrow go to เกาะเต่า
Koh Tao. Oh, it's a film. It's a, tomorrow go to Koh Tao.
โตไปดอยเต่าแทน
Oh,
No ดอยเต่า
no,
No.
no, Doi Tao. Koh Tao.
Go to เกาะ เต่า
Yeah, Koh Tao, the, the island for.
อุ้ย
โอ้ผิดไปเยอะเลยนะ
Where
เออ
Where do you go?
เออ
เอ่อ Where do you go?
เออ I'm going to เกาะเต่า
ก็ เตา เออ
โอเค
Oh, it's a film.
Come on.
ครับ
Tomorrow go to Koh Tao.
Go to เชียงใหม่
เออ
Oh,
คุณผู้ชมถ้าเป็นคุณ
no,
ไทยนิว
โอ้มา
Koh Tao.
ไทยนิวทีวีนะคะ
สร้างความประทับใจให้เขาครั้งแรกในประเทศไทยครับเอาไม่เป็นไร
แล้ว
แล้วแล้วชุดว่ายน้ำนี่ได้ใช้ไหมเนี่ย
เออ
คือ
ขึ้นดอยเต่าไปแล้ว
สวยเหมือนกัน
เออ
เปลี่ยนบรรยากาศก่อน
เออ
นะครับ แต่ตกลงเขาก็ไปไม่ถึงอีกนะ
อ๋อ
ไม่ถึงดอยเต่าด้วย
ไม่ถึงดอยเต่าด้วย
เอาแล้วไปจอดตรงไหนอะ
ไปจอดไหน
คือมารู้เรื่องที่ลำพูน
ลงลำพูนอ่ะเนาะ
เออ ลงลำพูนแล้วทำไง
โอ้
มามันจะเล่าให้ฟัง
ค่ะ
ตอนนี้คือตอนที่สิบตำรวจโทธีรพัฒน์หมดจดตำรวจสภสองพี่น้องสุพรรณบุรีฮะ ไม่ยุ่งอะไรตรงเนี้ยอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ้าวทำไมอะมันทำไมมันหลายจังหวัดจังพี่
เออเดี๋ยวก่อน
สุพรรณเออยังไงวะเนี่ย
ไปช่วยนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสนะครับ คนขับรถรับจ้างคนไทย ไปปล่อยทิ้งกลางทางนะ ทิ้งกันกลางทาง ไม่รู้สื่อสารกันผิดพลาดยังไงระหว่างเกาะเต่ากับดอยเต่านะครับสิบตำรวจโทธีรพัฒน์เล่าบอกว่า เหตุการณ์มันเริ่มจากนักท่องเที่ยว ชื่อแจ็ค แจ็คอายุยี่สิบสองเอง
ครับ
มาไทยครั้งแรก
อืม
มาคนเดียว มาคนเดียวเหมารถจากที่ไหนก็ไม่รู้ เขาบอกว่าเขายืนยันว่าเขาจะไปเกาะเต่าสุราษฎร์ธานีไม่รู้คุยกันที่ท่าไหน
ครับ
คนขับรถบอก เออ you sleep ไปเลยนะครับ
เออ
เดี๋ยวถ้าถึงเกาะเต่านะ I จะปลุก
อ๋อ
เออ ไปครับคุณผู้ชมฮะคนขับมุ่งหน้าเลยครับ มุ่งหน้าเชียงใหม่เลยครับ
<laughs>
แจ็คยังจะชูนิ้วอีก
จะไปดอยเต่า
ครับ
มารู้ตัวอีกทีคือลำพูนนะ แกคงเห็นภูเขาอะทำไมไม่เห็นทะเลสักทีวะ เออ นี่ครับ คนขับทำไง โอ้มันมาขนาดนี้แล้วทิ้งเลย ทิ้งแจ็คเลยดอม
โอ้โหใจคอ
เออ ทิ้งแจ็คเลย
มาทิ้งเอาภาคเหนือ
เออ แล้วแล้วแจ็คทำไงรู้ไหมโอ้ นะครับ แจ็คโบกรถ
ครับ
โบกรถขนกระหล่ำ รถขนกระหล่ำจะไปไหน จากลำพูนจะไปไหน จะไปลาดลี
เออ
นะครับ แจ็คบอกว่าขอติดรถไปด้วยพี่เขาใจดีก็ให้มา
นี่กี่จังหวัดแล้วเนี่ยพี่ข่าวนี้
เออแล้วก็มาแวะกินข้าวที่ปั๊มน้ำมันที่ตัวเมืองสุพรรณนี่แหละ ก็จะไปราชบุรีอีกใช่ไหมระหว่างนั้นสิบตำรวจโทธีรพัฒน์นะครับทำหน้าที่อยู่เนี่ยสภสองพี่น้องอ่ะก็รับแจ้งจากศูนย์ปฏิบัติการบอกว่าให้ไปช่วยดิไปตามรถขนกระหล่ำปีดิชายชาวต่างชาติน่ะมากินข้าวแกง
อืม <chuckles>
แล้วมาลืมกระเป๋าตังค์เอาไว้ โอ้แจ็คชีวิต
โอ้
แม่ คุณผู้ชมขอโทษนะ
แจ็คแวะทำบุญหน่อยนะ
แจ็ค ชีวิตมึงนะนี่ขอโทษขอโทษมันอดอดไม่ไหวจริงๆ
โอ้บักแจ็คเนี่ย
เขาก็เลยรีบขับรถออกจากโรงพักครับ
เออ
เมื่อไปสกัดจับได้บอกแจ็คแจ็คนะอยู่ลืมลืมกระเป๋าสตางค์แจ็คตกใจ
เออ
แจ็คไม่รู้ตัว แล้วก็เลยขอให้คนขับรถทุกน่ะกลับพากลับมาปั๊มหน่อยแต่คนขับรถบอกโอ้ไม่เอาจะรีบเดี๋ยวกระหล่ำเน่าเออเดี๋ยวกระหล่ำเน่านี่ครับสิบตำรวจโทธีรพัฒน์นี่ฮะพาแจ็คไปจะเจอกระเป๋าตังค์แล้วนี่พี่เขาเก็บไว้ให้
เออ
นะครับ หลังช่วยเหลือนะครับสิบตำรวจโทธีพีรพัฒน์เนี่ยนะ เอ่อธีรพัฒน์เนี่ยนะนะครับเออหลังๆชื่อเปลี่ยนเว้ย
อ่ะตำรวจตำรวจอ่ะ
ประสานตำรวจ ประสานตำรวจสภ.เมือง
เออ
นะครับพาแจ็คไปรีสอร์ทหน่อยนะ
รีสอร์ทที่ไหน
สุพรรณ
อ๋ออ๋อโอเค
สุพรรณบุรีแจ็คใจเย็นก่อนพักก่อนคืนหนึ่ง
เออ
แจ็คยังจะไปเกาะเต่าอยู่ไหม
หรือจะไปดอยเต่าเลย
ยัง ไอตั้งใจจริงๆ
เออ
นะไอเคยเห็นเอ่อราตูเรเฟล
ฮะ
ที่ที่ประเทศเขามาแล้ว
อ๋อ
อยากจะไปเกาะเต่าที่ไหน
อยู่ที่สุราษฎร์
สุราษฎร์
ให้ได้
เออ
แจ็ครู้จักสะดอกเคราะห์
แจ็ค
แจ็คไปสะดอกเคราะห์ซะหน่อยนะ
โอ้แจ็ค
เออชีวิต
โอ้นะ
เออ
มัน
แจ็คชีวิตมึงนะ มาไทยครั้งแรกเอ้ยดูแลเขาหน่อย
อ่ะ เออ
ผมว่าเนี่ยน่าจะมีหน่วยงานไปดูแลเขาไปเยียวยาเขาหน่อย
ใช่
โอ้
ใช่เขาจะได้แบบประทับใจไทยแลนด์
นะ ถ้าผมเป็นกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะผมจะไปหานะ
ใช่
หาแจ็คแล้วเยียวยาแจ็คแล้วทำข่าวเชื่อดิมันเป็นผลดี
เนี่ย
อยากไปถามนี่มาครั้งแรกใช่ไหม
แจ็ค
ครั้งแรกครั้งแรก
เออครั้งแรก
อยากจะถามว่าจะกลับมาอีกไหม
ฮะ
เออ
กลับแหละประทับใจ
ครับ
เออ
เออนะครับ
<laughs> โอ้ยสิบนาทีแล้วอ่ะ อืม ก็คือ แจ็คอะอายุยี่สิบสองปี <laughs> เขาไป search ดูแล้วแหละที่ที่บ้านเขาอะ ว่าเกาะเต่าที่สุราษฎร์เนี่ยมันน่าเที่ยว เขาเลยมา <laughs> เขามาครั้งแรก นี่แหละไปคุยยังไงก็ไม่รู้คนขับรถ คนขับรถบอกว่านอนให้สบาย หลับไปเลย พอถึงดอยเต่า <laughs> แล้วจะปลุก แล้วทีนี้รู้สึกความไปแตกที่ลำพูนหรือไงเนี่ย แล้วก็ไปเจอ คือมันไม่ มันไม่ยอมไปส่ง ไอ้คนที่พาไปนะ เพราะว่าแจ็คมันรู้แล้วว่าไปผิดทางไง ก็ทิ้งมันไว้กลางทาง แล้วก็ รถกระหล่ำมา เขาเลยโบกรถกระหล่ำ อันนี้ต้องชื่นชมและขอบคุณรถขนกระหล่ำที่จะมาราชบุรีด้วยนะคะ นี่เป็นคนมีน้ำใจเราต้องชื่นชมเขา เออ ว่าพาขึ้นรถมาด้วย ทีนี้ ปรากฏว่ามีคนโทรแจ้งตำรวจว่า เอ่อ มีคนลืมกระเป๋าไว้ที่ เอ่อ ที่ปั๊มน้ำมันเปล่า ที่แวะกินข้าวน่ะ เออ ทีนี้ แจ็คมันก็ คนที่ลืมก็คือแจ็คไง เออ ลืมกระเป๋าไว้ โอ้ย ขอไปเลยไปน้องเด้อ อืม ถ้าตื่นเช้ามันจะอย่างนี้แหละ ขอไป ขอไปสำหรับคนที่ไม่ชอบนะคะ แต่จะเป็นลูกแม่หญิงเขาชอบทุกคน <laughs> เราไปตดไปอ่ะ แล้วนี้ก็ ปรากฏว่า รถกระหล่ำมันไม่พากลับไป เออ ไม่พากลับไป เพราะเขากลัวกระหล่ำเขาเน่าไง เขาต้องไปตรงเวลาของเขา เออเลยแจ้งตำรวจว่าให้ช่วยพาแจ็คไปเอากระเป๋าหน่อย นั่นแหละตำรวจสุพรรณบุรีก็เลยพาเขาไปเอากระเป๋า เออ เหมือนพิธีกรว่า <laughs> แจ็คต้องไปสะเดาะเคราะห์ <laughs> โอเค ทุกคนคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีค่ะ โอ้ยเนาะ